โอ้โห ลอย ลอย <laughs> เจ็บใจนัก ถอยก่อนดีกว่า
メフィレス！
จะหนีไปไหน ฮ่า
メフィレスもこの時代に来ているはずだ。追跡を手伝おう。
อืม
エージェントシャドウ、エージェントルージュの応答が先ほどからない。至急倉庫街に向かってくれ。
เกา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  <laughs> กลับมาหลั่นล้าต่อในเมือง เย้ โอ้เราจะถึงไหมนั่นน่ะ ได้ข่าวโอเมก้าติด เดี๋ยววาร์ปมาเองนั่นไง เอ๊ะ แล้วมาทำอะไรอะเนี่ย มาเจอรูชนั่นเอง
はい。エッグマンのメカがあんたを探してるみたいよ。今度は何やらかしたの？
僕じゃない。狙いはおそらくメフィレスだ。
エッグマンは何を企んでいる。メフィレスとは何者だ。
直接聞いた方が早そうだな。
あ、ちょっと。
ドクターを問い詰める。そっちはメフィレスの動向を追ってくれ。
<laughs> ไปแนบ
ったく、やっと帰ってこられたってのに挨拶の一つもなし。でもまあ、無事で何よりってとこね。こちらルージュ、軍本部？ええ、闇の帳の中身についてできる限りの情報を集めてちょうだい。
ドクターは列車で移動中？ち、駅に急ぐぞ。
อืม ไปสถานีรถไฟใช่ไหม ได้ข่าวว่าด่านต่อไป Radical Train นี่ อ่ะ รอบนี้ไม่ต้องมุดท่อแล้วนะ ไปโลด โอ้ Radical Train นี่แข่งกับเวลาอีกแล้วแต่คราวที่คราวที่แล้วของตอนโซนิกนี่ให้ไปช่วยรถไฟ แต่คราวนี้เราจะไล่รถไฟไล่ตามรถไฟของของเอ็กแมนแทน ซึ่งถ้าเอ็กแมนหนีไปได้ก็ นั่นแหละ <laughs> ไม่ เพราะคราวนี้ก็โอ้ตายละ รู้สึกมันจะชอบกลชอบกลอยู่
追いかけてきても無駄だ。わしに追いつけるものならやってみる。
とにかくドクターの列車を止めるぞ。
เอ้า ได้ข่าวว่าพูดยังไม่ทันจบเลย เฮ้ย ไปแหละ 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 ช่วงเวลาการเร่งด่วน
きっと列車を止める手段がある。
อ่ะ
うん、バリアが邪魔で先に進めん。さっさとバリアを解除するのだ。解除完了。さらばだ。
さあ、急ぐぞ。
ฮะ เออเหรอ
このベルトコンベヤー、途中で向きが変わるようだ。
บ้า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 ไอตัวเหลืองอ่ะ เกือบไป เออ อุ้ยตัวเหลืองแยะ ยี
この天秤結構脆そうだ。一気に渡ってしまうのが得策だろう。
เฮ้ย เอ้า ตายอีก เฮ้ย ความผิดใครล่ะเนี่ย อะไรเนี่ย
急ぐ。
โอ้ แดดไล่แดดเรา ไล่แดดเราถอยหลังเฉยเลย อ้าวเฮ้ย แม่ เห็นของอีกต่างหาก
このベルトコンベヤー、途中で向きが変わるようだ。
อีตัวเหลืองแยะ บล็อก คราวนี้จะโดดผิดอีกเนี่ย
この天秤結構脆そうだ。一気に渡ってしまうのが得策だ。
เออ แม่นะ เอ๊ะ มีตัวซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยแฮะ
まずスピードを上げる。
ได้ข่าวว่าได้ยินเสียงเอ็กแมนมาแล้ว เฮ้ย
あのペースでは周りの敵がガードして倒すしかない。
เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้านายเอ็กแมนมาแล้ว เลิศ
なんと土着な。えー、こんなバリア解除してやるぞ。解除完了。さらばだ。
เฮ้อ อย่าเพิ่งนะ รู้สึกว่าตรงนี้จะคุ้นๆ ยี่
この先でドクターの列車と合流できそうだ。
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเว้ย
あそこにあるバイクはまだ乗れそうだな。三角ボタンで登場することが可能だ。貨物のない部分なら飛び越えられそう。
ขอ บอ
バツボタンを素早くアールワンボタンを残弾数に気をつける。そんな攻撃で僕を切れると思っているのか。
เฮ้ย ผ่านแล้ว อะไรเนี่ย แถมชาโดหันหลังอีกต่างหาก เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย คนเล่นยังงงอยู่ เฮ้ย ปกติมันต้องหันหันเข้าหน้าจอสิ โอ้โหแรงอิดด้วย
完璧だ。
อะไรอ่ะ <laughs> ชาโดจะเท่ไปถึงไหน เขาเรียกว่ายิงมั่ว ปกติไอ้ตรงเนี้ยจะยิงมั่วแบบยากมากเลยนะ ยิงไม่ค่อยจะโดนหรอก มันจะติดล้อหรือติดอะไรสักอย่างนี่ แสดงว่ายิงฟุก <laughs> เลิศอ่ะ
ノックはもう少し静かに願いたいものだな。で、今頃何の用だね。
メフィレスとは何者だ。何のために奴を捕らえようとしている。
知りたければ自分で探すがいい。すべてはじゅうねんまえこの国で起きた災厄にある。
ソラリスプロジェクト。
いかにも。メフィレスを捕らえたら私のもとへ連れてくるがいい。さすればソラリスの何たるかを教えてやろう。
แหม แล้วก็นั่งอย่างเท่ฉึบไขว่ห้าง นั่น ชาโดก็ตอบตกลง ตัดกลับมาที่เซจิน โอ้โห
よかった。絶対帰ってくるって信じてました。
อืม
またお前か。
今度こそ誰にも邪魔はさせない。死んでもらうぜ、イブリーストリガー。
ソニック。
แหมโซนิกทำหน้าหล่ออ่ะ slow motion เออ เบรก เช่นเคย
お散歩は楽しかったですかな。お
คีบ เจ๊แกโดนคีบอีกแล้ว
はあ、
<laughs> ตลกตอนเจ๊โดนคีบเนี่ยแหละ
これで終わりだ。
ดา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 
誰だ。
คราวนี้
メフィレス、なぜ邪魔をする。
僕はシャドウ、シャドウ・ザ・ヘッジホッグだ。
เนื้อเรื่องชาโดว์คราวนี้จะได้สู้กับซิลเวอร์ละ <laughs> ตรงเนี้ย ปล่อยโซนิกไปชี้แหมนี่แหละเดี๋ยวจะได้สู้ซิลเวอร์ <laughs> คราวนี้สนามกว้างกว่า
俺の邪魔をするな。
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดซิลเวอร์โจมตีเหมือนเดิมหมดแต่สนามมันกว้างกว่าเท่านั้นเอง
これでどうだ。くらえ。
โอ้
これでどうだ。くらえ。
แต่ละเลย
これでどうだ。くらえ。ここまでか。
เฮ้ยชนะแล้วแฮะ
よし。
แล้วได้เท่าไหร่ล่ะ เยี่ยม
完璧だ。
ตอนหน้าเราจะย้อนอดีตไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าประวัติของนายเมฟิลิสจะเปิดเผยกันในช่วงหน้า โปรดติดตามตอนต่อไปให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ